สวัสดีครับ นี่การทำงานสร้างรถแห่ของทีมออดิโอนะครับ วันนี้ถ่ายมาฝากครับ ตัวนี้กำลังทำ เหล็ก เหล็กที่วางกับแชสซีครับ ตอนนี้เจาะ เจาะเพื่อจะเอาเหล็กสอดใส่ครับ สอดเป็นฐานครับ ตัวนี้ของของหน่วยสามครับ ตัวนี้ ตัว ที่เป็นโครงหน่วยหนึ่งครับ ตัวนี้หน่วยสองครับ หน่วยสามเนี่ยครับ หน่วยสามกำลังทำ เนี่ยครับ เหล็กเพิ่งมาวันนี้ฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังใช้เครื่องตัดพลาสมา เจาะรูครับ
นี่อันนี้
นะครับ
อันนี้ไหม สองอันสองฟังยังไง
เอาอันนั้นที่ใช่วะ
นะ เมียงกว่า
อันนี้เป็นไล่มุมมันตัดอะไรนะมันหนาไหมแต่มันควบหนาหนาผลเลย มันตัดไล่ ตรงเอียงหัวองศาตามมุม
<laughs> ขึ้นไปยังครับ ขึ้นไปยัง ขึ้นไปยังครับ อยากได้ยัง อยากได้ยัง เอวยังอยู่ทั้งนั้น <laughs>
ไม่เกลุงไอ้ลุงท่าสีเลยลุงมันเหยียบ
ถ้าสีแล้วไปครับแจ้งขึ้นไปอ่ะ
ท่าสีแล้วเหยียบของกันเมื่อ
อ่า
ทำไมวะปูไว้ก็ ไม่ว่าปูไว้
ถ้าเราก็แบกไม้ลงมาปูไว้ ครับ โค้ง ไปได้ไกลแล้วครับ
ไอ้ท่านหา เลือดเชื่อมมันยามันด่าเลือดเชื่อม
เดี๋ยวเลี้ยวง่ายปะเนาะ เขาได้ปะล่ะ เขาได้ปะสั่ง เขาไม่ได้ โอ้ ความคืบหน้าของ หน่วยสามประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านในหอดใจเลย
ตอนนี้ผมบ่ได้ใส่เงิน
เขาได้ปะ
ไล่นี้
เออไล่นี่แหละถูกต้องแล้วเออนี่แหละ บ่เขา
เขาอยู่ ค่านี่
มันก็ทางที่มันบ่ค่าใส่เลย
อันน่ะ
ใส่
อันน่ะ
ใส่
มันก็นี่ไป
ใส่
ผมบ่ได้มันค่าขอบนี่ท่าน เออบอกปอกบอกไรมึงทางพี่
ต้องเกียร์บ่
เอามุมมุมบอกอะ
แล้วก็เอาไปเที่ยวข้างมัน
เดี๋ยวไปเอาอันข้างนั้นให้มันแล้วกัน
มา ปากลงเลยวะ
นี่ครับตัวนี้เมื่อสีแนบกับซี่ไว้ นี่สิครับ นี่ครับ นี่ครับกะเบิ้งเป็นแคสซี่ครับตัวนี้ก็จะว่างอยู่เทิงแคสซี่ นะครับ แล้วก็สิมีเหล็กผาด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  เคียงเจียวอะ เหล็กผาดแบบนี้ครับ ผาดไปแต่เอามาหัน ก็เป็นมองไว้เครื่องปั้นครับ มองนี้มองนี้สิรับน้ำหนักเครื่องปั้นครับก็เลยเฮ็ดยากเป็นพิเศษ เฮ็ดยากครับ โค้งโค้งตัวนั้นเฮ็ดอยู่สามมือครับ สามมือ อันนี้เพิ่งเริ่มเฮ็ดตอน ตอนหาโมงแรกนะครับตัวนี้ครับ ว่าจะจอได้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้หน่วยสองกำลังโปะสีอยู่ครับ เอาเปิดเปิดเปิด เปิดประตูครับเปิดประตูเอาบ่ออกด้วย เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับประตูครับ อ้าว จัดไป เวิร์บ ปึ๊บ ปิดกันนะจอนี่ปิดจอนี่ <laughs> เวิร์บ เออ เปิดไหมเปิดไหม <laughs> เวิร์บ เอาเอาประตูล่มพร้อมเลยฉี่พร้อมเลย
เออตรงนี้ร่มพร้อม
เออ นะครับต้องมีปุ่มกดเด้ เวลาจะเปิดก็ต้องให้โซเฟอร์กด เครื่องรถประจำทางอ่ะ
ไม่ร่มง่ายแล้ว
<laughs> แค่ได้แค่ได้
เฮ็ดได้เฮ็ดได้กัน
รีโมทบอกกันนะ
มีอุปกรณ์เหมือนกัน
นี่ครับ อันนี้ อันนี้ เฮ็ดเองนะครับออกแบบเองเนี่ยครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อสำเร็จ ไปซื้อซื้อเขามันก็แพงครับเอาเฮ็ดเองไปเลย นี่ครับนี่นี่ ย่างเท อันนี้เออนี่กับบานพับซื้อๆเนาะ
มันครับบูทข้างใน
นี่บานพับซื้อๆ
ข้างนอกว่ามีบูทเนี่ย บูทอยู่ใน
เนี่ย
แล้วท่านมีคนเห็นดอก
เนี่ยครับ มาตรฐานครับ
เสียงบูทแต่ข้างใน
เดี๋ยวจะกลายเป็นอูต่อรถแห่แล้วครับที่มาตรฐานนะ นี่นี่ หน่วยสองครับหน่วยสองนี่นี่ ที่ทำงานหน่วยสอง
ข้างล่างบ้านประตูบ้าน
ตาตาตา ตอนนี้ ยกนั่งลาดออกโชว์ไปสู่บ้านนี้
ดีแล้ว
เอาเปิดเปิดเปิด
เอาเด้งขึ้นบ้านล่าง
เวิบ
อันนี้มันมีโบสถ์โบสถ์ข้างใน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างโอ้ที่เด็ดที่เด็ดอยู่ข้างล่างเอายกขึ้น
ยกกันบ่
เออ
เด้งออกมาเด้งออกมา
เดี๋ยวมากัน เออ
เอาไฟดับไป
ผู้ใดปิดไฟมา ผู้ใดปิดไฟ
ไฟตกไฟตก
เอาไหมเอาไหมปรับลง ปรับลงปรับลงเออเนี่ย ของแท้ครับของแท้
ของแท้ต้องมีแบตครับ
ของแท้ต้องมีแว่นครับ มีแว่นเข้าไปใส่ปะ เออเนี่ยครับ อันนี้เป็นหมองเก็บสัมภาระครับมาตรฐานครับ ออกออกแบบโดยช่างหนุ่มครับหน่วยสองครับ ช่างหนุ่มหน่วยสอง ปิดไหมปิดไหม เออ ได้เลยได้เลย นี่อยู่ข้างกระติกนี่ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง เห็นไหม กระติกสีเขียวไหม กระติกคุณไหม เนี่ยครับ เดี๋ยวท่านได้เบิ้งกลไกครับเดี๋ยวจะถือก๊อป มาฟังนี่ฮะเอามาเบิ้ง พนักงานโปรซีครับ เจ๊ใช่ครับ
จะของขึ้นมาเฮ็ดงานนี่เหรอ
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นยังสิลุย มือนี้ก็จอกันยังอยู่ ข้างนี้มันมีประตูวะ โอ้ย
ประตูอะไรอ่ะ
หน้าประตูข้างล่าง อันนี้ของหน่วยหนึ่งครับ ไปได้ไกลแล้วครับ ของหน่วยสามยังเป็นพุยพงอยู่ ฮะ นี่ยังก่อน อัดวิดีโอ บ่ไลฟ์สดให้คนเบิ่งดอก
ว่าเลยสวนแต่ว่าลงยูทูบ
ที่เก่าซะ
<laughs>
แองครับก็ได้สดอีกได้สดเขาเปิดพันไอ้สดแล้ว
เนี่ยครับพนักงานจมครับ
อู้อู้ อูงานอูงาน
พนักงานอู่ เนี่ย ไหนละ อันนี้ฝีมือการโปรซี ของแท้ครับของแท้ ตำรวจ เรียบก็หนาวกว่าอีก เอาไหมวะโชว์ประตูไหมปะเดี๋ยวเขาเบิ้งประตูไหม เอาแถวนี้ ประตูครับประตูเดี๋ยวเดี๋ยวไทยไก่กัน ว่านไทยปะไก่ เอาไหมไหมเปิดไหม จัดมา
แล้วค่อยๆเป็นมันนั่นติดซีโปเขาโปรสี
เดี๋ยวมันยังติด ขี่เกียร์ครับ ถ้าได้เก็บรายละเอียดมันเลยฝืดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหยอดน้ำมันจักมันก็สิได้แล้ว <laughs>
มันนั่นจับซีโป
เนี่ยครับ ที่เด็ดก็บ่เฮ็ดหม่องนี้เนี่ย
ฮะ
บ่เฮ็ดหม่องนี้เนี่ย
ไม่ได้เลย
ไว้ของเด้อ
มันหลายบาน มันหลายบานกันได้นั่น
ฮะ
แต่ทั้งในเลยใส่หันนี่ประตูเห็นประตูข้างใน บ่ได้เห็นข้างนอก
ว่า ขั้นนี้
เย้
อันนี้ไว้เสียงเงินเมียครับหม่องนี้บ่ให้เมียฮู้ดอกว่ามันมีช่องอยู่นี่
อืม
นี่ครับ ประตูอีกบ่อยอยู่นี่
จ้า เก็บของหลายหันเก็บของหลาย
เออ ได้ครับ เว้ย
เมืองหน่วยสามครับ
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้
ไปเปิดประตู
อันนี้หน่วยสามครับประตูอยู่ไสวะ
เปิดเปิด เปิดประตู
<laughs>
ขึ้น ขึ้นตู้แล้วครับหน่วยสามขึ้นตู้แล้วครับ
ตู้ก้อนหมู่เลยเดี๋ยวหน่วยสาม
หน่วยสามมามาหลังขึ้นตู้ครับครับ
หน่วยสามเล็กมอเตอร์มาครับ โอ้ น้อง น้องน้องหลังหมู่ โอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้มันบ่มีเวลาตัดวิดีโอครับเดี๋ยวเอาคลิปแบบนี้ไปเบิ่งก่อนนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวมีเวลา มีเวลาสิตัดวิดีโอเท่ๆเบิ่งครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ เอาคลิปการสร้างรถแห่ไปก่อนฮะ โอเคครับถ่ายจากมือถือครับ โอเคครับสวัสดีครับ